ไม่ได้โม ดิฟายนะฮะ ต่างกันยังไงมาดูนะฮะนี่อันนี้ไม่ได้โมดิฟายลื่นในระดับหนึ่งนะฮะอันนี้มาเดิมๆนะฮะอันนี้คือมาจาก กล่องเลยนะฮะมาจากกล่องแกะกล่องมาอย่างนี้เลยนะครับก็คือเดิมๆมาจากบริษัทเลย ทีนี้นะครับก็คือไอเรานักตกปลานะฮะชอบโมดิฟายทำให้มันลื่นนะครับก็ต้องใส่ลูกปืนตัวนี้นะฮะ เป็นลูกปืนเซรามิกเกรด A เกรด VIP นะฮะตัวนี้เราก็ได้จำหน่ายวางจำหน่ายนะฮะเป็นลูกปืนซาดิสนะฮะลูกปืนซาดิสนะครับ product ซาดิสเลย นะฮะมาดู โอ้โหไม่ต้องสืบนะฮะลื่นมาก ลื่นโคตรโคตรเลยนะครับ โอ้ลื่นลื่นโคตรโคตรเลยครับลูกปืนลูกนี้ลูกลื่นโคตรโคตรนะฮะ เห็นไหมฮะ ปื๊ด มาแล้วนะครับล็อต2นะฮะล็อต2ล็อต2จะพิเศษกว่าล็อตแรกนะครับเพราะว่าเราได้ลูกปืนอย่างเทพมาหน่อยนะฮะ ลูกปืนนี้ที่เราไม่รีบขายเพราะอะไรนะฮะ ลูกปืนล็อตแรกนี่ยังไม่ประทับใจผมเท่าไหร่นะฮะแต่ล็อตนี้เนี่ยสุดตีนนะฮะต้องบอกว่าสุดตีนเลยเราเลยให้ชื่อมันลูกปืนซาดิสนะฮะตัวนี้มันจะเป็นลูกปืนเซรามิกเกรด A นะฮะ A บวกเกรด VIP เลยก็ว่าได้นะฮะลื่นมากล็อตนี้มาแค่2สีนะฮะเอามาสีที่ฮิตสุดนะฮะ ฮิตสุดเลยก็คือสีม่วงกับสีฟ้าเข้มหรือว่าสีน้ำเงินนี่แหละครับใช่ไหม เนี่ยมีทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวานะครับผมจะเปรียบเทียบ2ตัวนี้นะครับพอดีช่างมองเขาได้ทำมาให้ดูแล้วนะฮะเปรียบเทียบให้ดูเลยนะฮะตัวนี้ยังไม่โมตัวนี้โมแล้วนะฮะเอาง่ายๆให้เห็นง่ายๆนะฮะ อันนี้ที่โม นะฮะลื่นมากครับลื่นมาก ลื่นมากเราจะได้ยินเสียงวีวีเหมือน หน่วงแม่เหล็กไฟฟ้านะฮะนี่เห็นไหม นะครับมันจะได้อารมณ์ DC อันเทเลส DC นะฮะแต่ในราคาบ้านๆนะครับ จะได้ยินเสียงวีแล้วส่วนตัวที่ยังไม่โมนะฮะมาดูนะครับมันจะไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วก็มันจะได้ปกตินะฮะมันจะลื่นระดับหนึ่ง นะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ลูกปืนตัวนี้นะฮะลูกปืนตัวนี้เราใส่2จุดด้วยกันนะฮะ นะฮะใส่2จุดด้วยกันนะฮะมันจะลื่นได้เท่านี้อันนี้คือยังไม่โมยังไม่แต่งนะฮะยังไม่โมดิฟายจะได้เท่านี้เดี๋ยวผมจะแกะด้านในให้ดูนะครับ ไอตัวโมนะฮะเราจะเปลี่ยนตัวนี้ให้นะฮะ ลูกปืนตรงนี้นะฮะตรงหน่วงแม่เหล็กตรงนี้นะฮะ ตรงแกนกลางตัวนี้นะฮะแล้วก็มาเปลี่ยนตรง ลูกปืนตรงนี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับตรงสปูนตรงนี้นะฮะดูมาดูตัวโมนะครับ ได้ยินเสียงวีวีไหมครับดูนะ ฮะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะฮะ โอ้โหยังไม่หยุดนะครับดูนะฮะ นะฮะยังไม่หยุดเลย ส่วนตัวที่เรายังไม่โมนะฮะมันจะไม่ลื่นนะครับ คือเราแค่รู้สึกว่ามันขยับ ดูตัวนี้นะฮะ โอ้โหตัวนี้แน่นมากเลย ยังใหม่อยู่นะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนนะฮะเราก็มาดูตัวนี้นะครับตัวนี้ยังไม่เปลี่ยนลูกปืนนะฮะมันจะไม่มีเสียงมันจะไม่คือพูดง่ายๆคือลื่นแค่ระดับหนึ่งนะครับตัวนี้ไม่ได้มีเสียงนะครับนี่ฮะได้เท่านี้ นะครับผมสะบัดก็ยังไม่ไปนะฮะมันจะต่างกับตัวโมนะฮะดูนะครับ เห็นไหมครับจะได้ยินเสียงวี อารมณ์ DC นะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ได้ยินเสียงไม่ลื่นนะครับตัวนี้ไม่ลื่นคือลื่นในระดับหนึ่งทีนี้มันก็มี ส่งผลถึงเวลาเราหวดนะฮะหรือเวลาเราตีมันจะเพิ่มระยะมากกว่าเดิมโอ้โหเยอะมากนะฮะแล้วก็ตีสนุกตีมันอารมณ์ดังวีวีอย่างนี้เลยนะฮะอันนี้คือตัวที่โมแล้วนะครับอันนี้อีซ้ายผมไม่ถนัดนะฮะ อีซ้ายเอาอีขวามาดีกว่านะฮะดูอีขวา ดูนะอีขวาอันนี้ยังไม่ใส่ซ้าย เห็นไหมครับ มันจะอารมณ์คือ DC นะฮะอารมณ์ นะฮะ V V V นะฮะตัวนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ตัวที่เราโมหมดแล้วฮะโมหมดแล้วส่วนตัวที่ยังไม่โมก็จะไม่ลื่นนะครับก็หลักๆก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับนาๆที่รออยู่นะฮะที่รออยู่มีทั้ง spin ทั้ง bait นะครับนะฮะมีทั้ง spin ทั้งลม bait อันนี้หายไปประมาณ 3-4 เดือนนะครับลูกค้า นะฮะรอนานมากเลยแล้วตัวนี้เวลาที่ผม จำหน่ายไปล็อตแรกนะฮะจำหน่ายไปล็อตแรกเนี่ยลูกค้าแทบจะไม่มีปัญหาเลยนะฮะ ต่างคนต่างเรียกร้องมาเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาตรงนี้มาแล้วนะครับก็เรียนเชิญนะครับตัวนี้ราคาก็ราคาเดิมแต่พิเศษหน่อยก็คือเรา เพิ่มลูกปืนซิ่งแบบเกรดนะฮะ VIP ให้เลยนะครับตัวนี้ปัญหาในการเสียเนี่ยฮะจะน้อยมากนะครับน้อยมากนะฮะแล้วที่สำคัญเราจะให้ลูกปืนเก่าให้ลูกค้ากลับคืนไปด้วยแล้วก็เพิ่มลูกปืนใหม่ให้แต่งให้เรียบร้อยส่วนลูกปืนใหม่ลูกปืนของเก่าแล้วก็สำรองให้ปกตินะครับ